ทาดา สวัสดีค่ะ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็ Welcome to Thai Overseas Channel ค่ะ <laughs> วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาเจอกันอีก วันนี้วันที่ เจ็ด นะคะ ก็ หก วันที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรก็คือพักผ่อนค่ะ บอกตามตรงว่าพักผ่อนอย่างเดียวเลย มีวันที่หนึ่งเนาะที่ไปเล่นกอล์ฟค่ะ แล้วที่เหลือจากนั้นคือพักผ่อนจริงๆ เพราะว่า เอ่อ ในช่วงก่อนสิ้นปีอะค่ะ ตั้งแต่คริสต์มาสเรา เราทำหลายวิดีโอมันก็เลยแบบว่า <laughs> ทำให้เราเครียด เครียดแล้วก็นอนไม่หลับเลยค่ะ หลังจากนั้นมาเนาะก็นอนไม่หลับอยู่หลายคืน มันก็เลยแบบ เฮ้ย เรา เรา เราตั้งใจมากไป เราซีเรียสมากไปกับการที่ว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร ตัดต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเรานอนไม่หลับ สี่ถึงห้า คืนเนาะ ตอนนี้กลับมาหลับเป็นปกติแล้ว นอกจากนั้นนะคะในช่วงที่พักผ่อนก็ได้ย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ทำไปทั้งหมดของปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วเราเริ่มเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบแปด วิดีโอนะคะ ก็ เอ่อดูกลับไปทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้เรายิ้มได้นะ <laughs> ถามว่าทำไมก็คือดีใจค่ะ ดีใจที่เราได้เริ่มนะคะ เราได้เริ่มทำแล้วก็เอ่อได้เห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วิดีโอแรกจนถึงวิดีโอที่ ยี่สิบแปด เห็นพัฒนาการ เห็นจากที่ว่าทำไม่เป็นพูดสั่น พูดกลัว แล้วก็ <laughs> แล้วก็เอ่อตัดต่อไม่รู้ว่าเสียง เสียงเพลงดังกว่าเสียงเรา คือเราก็ปรับไม่เป็นนะคะ ทำไม่เป็นก็เลยไม่รู้ว่าเอ่อทำยังไงอะไรยังไง ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้นอย่าง อย่างตัว อ่า เขาเรียกอะไร thumbnail เนาะ ตัวภาพที่ขึ้นตรงหน้า YouTube อะค่ะ เราภาพปกเขาเรียกนะ ก็คือทำไม่เป็นเหมือนกัน ก็ทำยังไงอะไรยังไง พอตอนหลังเห็นไหมคะ ก็คือ ห้าหก วิดีโอหลังก็เริ่มมี thumbnail มี มีลูกเล่นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ มาในชุดออกกำลังกาย วิดีโอแรกก็อยากจะเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกาย เพื่อที่ว่าเราจะได้แข็งแรงไปด้วยกันค่ะ ทุกคนเริ่มกันเลยเนาะ เป็นว่าเราเริ่มด้วยการ warm up ก่อนนะคะ warm up ของเราเนี่ยก็คือง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเริ่มต้นด้วยการ warm up ข้อมือเนาะ ก็ข้อมือบิดไปบิดมานะคะ เราจะได้แบบว่า เขาเรียกอะไร <laughs> เหมือนเป็นการยืดเส้นยืดสายนะคะ การ warm up ก็คือแล้วแต่ใครเลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนก็ออกกำลังกายอยู่แล้วแหละ วิ่งมั่งอะไรมั่ง <laughs> นะคะ วิ่งแล้วก็เดินก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะคะทุกคน การเดินเนี่ยเป็นการเขาเรียกอะไร เป็นการที่ว่า เอ่อ ไม่ ไม่หักโหมกับกระดูกข้อต่อของเราต่างๆนะคะ โอเค
Why you keeping me waiting?
หมุนข้อข้อเท้านะคะ รวมไม่ได้ใส่รองเท้าเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายแบบกระโดดหรืออะไรแบบนี้ นะคะ ทำไปคุยไปก็ได้นะคะทุกคน <laughs> ดีใจนะที่ได้กลับมาทำวิดีโออีก แต่ก็แต่ก็ยังสั่นเหมือนเดิมค่ะทุกคน ยังสั่นเหมือนเดิม <laughs> ก็คงต้องใช้เวลาเนาะ เพราะว่า คนเราเวลาอยู่หน้ากล้องอ่ะ มันก็ มันก็เขิน บางทีเรา เราพูดคำซ้ำๆคำเดิมๆอะค่ะ คือมันเหมือนกับว่าสำหรับเราคือมันปกติ แต่ว่าสำหรับคนดูมันอาจจะดูแบบ น่ารำคาญอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วย มันไม่เหมือนกับการที่เรา พูดทั่วไป โอ้ crack <laughs> ได้ยินไหมคะ <laughs> กระดูกหักไปแล้วมั้ง <laughs> ทำไปพูดไปมันก็จะเหนื่อยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น อีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้ว ทำไปพูดไปก็ได้นะ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ส่งเข้ามาได้นะคะ อยากอยากสอบถามอะไรหรือว่า อยากจะ ทำออกกำลังกายไปด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ยังเป็น warm up อยู่นะคะทุกคน ยืดหลังค่ะ จริงๆแล้วตอนเช้าอ่ะ เราจะชอบทำโยคะก่อน เพราะว่า ทำโยคะเสร็จมันก็เหมือน เหมือนเป็นการยืด เหมือนเป็นการยืดร่างกายแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็ทำพวก squat ทำพวก weight lifting ได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน หลังจากนั้นหนุ่มหม่ำก็จะเริ่มด้วยการ เอ่อออกกำลังกายเบาๆกับแขนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต่อด้วย squat แล้วก็ weight lifting เนาะ โอเคค่ะ ก็คือ แค่ยืนยืนข้างนี้เนาะ แค่ ปกติจะเปิดเพลงนะคะ แต่ว่าพอเราทำ YouTube แบบนี้ค่ะ มันก็จะเปิดเพลงไม่ได้ นะคะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะทุกคน ก็คือทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนท่าให้ทำให้ทำท่าเดินนะคะ ท่าต่อไปค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำข้างละสิบครั้งเนาะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ย่ำอยู่กับที่นะคะ เพื่อให้เราหายใจ โอเคค่ะท่าต่อไปนะคะ สควอต เท้าไปข้างหลังค่ะ เราจะทำยี่สิบครั้งเนาะ เก้า สิบ เราต้องหายใจด้วยนะทุกคน แปด เก้า ยี่สิบ ย่ำค่ะทุกคนย่ำ จากนั้นนะคะเราจะทำสควอตนะคะทุกคน เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบห้าครั้งแล้วก็ทำสามเซตนะคะเอ่อหลังจาก warm up เสร็จแล้วพอเราออกกำลังกายก็คือเราทำท่าละสามเซตนะคะ แต่เราจะทำเซตเดียวให้ดูเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานท่าต่อไปก็คือเหมือนเป็น land land walk เนาะเหมือนเราเดินนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าที่เราแคบเราคงเดินได้สองก้าวแต่เราจะสลับไปมานะคะ คือถ้าใครมี มีที่เหลือก็ ทำ เดินเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ต้นขาท่าต่อไปค่ะ เอ่อเรามีตัวช่วย อันนี้คือเป็นฟองน้ำที่เขา เอ่อทำสวนนะคะ ก็เอามาใช้เป็นเขาเรียกอะไร เป็นอันเนี้ยค่ะ รองเข่านะทุกคน เราจะ วิดพื้นแต่ว่าเราไม่เก่งเราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ ทำสักสิบครั้งนะคะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เสียงกระดูกลั่น สิบ โอเค สิบครั้งค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็จะทำท่าเขาเรียกท่าอะไรก็ไม่รู้ เหมือน walking อะค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ แต่เราจะทำช้าๆนะคะ เราไม่ทำเร็วเหมือนคนอื่นเขานะ พอแล้วค่ะทุกคน จากนั้นก็ให้ทำ เขาเรียกอะไร ทำแพลงค์เหรอทุกคน ก็ ไม่รู้เนาะ เอานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อย่านับเลยค่ะ ไม่ไหว อาจตายได้ค่ะ ไม่ได้ทำนาน มีแต่กินเยอะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า ท่านี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ต่อไปเรามาเล่นเวทกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ไม่ไหว <laughs> เรามาเล่นเวทต่อนะคะ คือไม่ต้องทำเยอะนะคะ เอาแค่พอไหวเนาะ อันนี้เวลาทำก็คือได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบว่าทำแบบหักโหม มันเหมือนเป็นการทำร้ายร่างกายตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเอาเท่าที่เราไหวค่ะ อันนี้หนูจะเล่นเวท เพราะว่าหนูเล่นกอล์ฟนะคะ กอล์ฟก็เลยเอ่ออยากได้กำลังแขนนะคะ ก็เลยเล่นตัวนี้ด้วยนะคะ เราทำข้างละสิบห้าครั้งนะคะ เริ่มค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไม่รู้ว่าทำถูกไหมนะคะเอ่ออย่างที่บอกไม่ได้มาสอนนะคะ มาให้ดูว่า เราออกกำลังกาย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คล้ายกันแล้วสิบสองเอ้ยสิบเอ็ดสิบสอง สิบ สาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อันนี้เวทข้างละสามกิโลนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สอง สิบสาม สิบ สี่ สิบ ห้า เหมือนกันค่ะ นี่ข้างละ ท่าละสามเซตเหมือนกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ้ย <laughs> สิบเอ็ด สิบสอง thirteen fourteen fifteen <laughs> โอเคค่ะ ท่าต่อไปค่ะ one two three four five six seven eight nine ten สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แขนล้าแขนอ่อนเลยค่ะทุกคน โอเค ท่าต่อไปนะคะ อันนี้เอาไว้มั่นนะอันนี้ อันนี้เราได้แค่ข้างละห้าครั้งนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อแขนยังไม่แข็งแรง เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เย้ ได้ทั้งสิบแล้วทุกคน <laughs> ไอคิดว่าจะได้แค่ห้าหรือสามครั้ง ได้สิบนี่คือเก่ง <laughs> เพราะว่าแขนไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เย้ Well done to me ได้สิบครั้งค่ะ ทีนี้เรามา อันนี้คือให้ทำสามเซตนะคะ แต่เราทำให้ดูแค่เซตเดียวเนาะ หลังจากนั้นเราจะ squat นะคะ เราใช้ตัวนี้ พอเราขึ้นมาเนี่ยให้เหมือนเขาเรียกอะไร ให้ขมิบก้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ อีกหนึ่งนะคะ อันนี้เรา เราสควอตลงไปแล้วก็ เขาเรียกอะไรค้างเอาไว้ แล้วนับหนึ่งถึงสิบถึงสิบห้าก็ได้ นะคะ แล้วเราค้างเอาไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราออกกำลังกายกันแค่นี้ก่อน อย่างที่บอกว่าไม่ต้องทำหักโหมนะคะ ทำเท่าที่ทำได้ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการดูวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน หันมาเริ่มออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ แล้วก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไป สำหรับคนที่ <laughs> ติดตามอยู่แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย